นะครับเรามาลองเปิดไฟชมนะครับสำหรับโปรเจคเตอร์นะครับ A แปด mini นะครับของทางเพจ AK โปรเจคเตอร์นะครับ
จากอีสานหลายปีข้าเดินไปอยู่กรุงศรีวิไลเลิศฟ้าทำงานแลกกับเงินเลี้ยงชีวา
นะครับ
เขาได้ทานยาอย่างต่อเนื่องไหมคะหลังจากออกจากรายการ
เปิดไฟชมนะครับตอนนี้นะครับ
ก็ทานยาบ้างไม่ทานบ้าง
เอานะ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 อย่ามัวแต่หน้าบึ้งดูแดดดูแดดดูแดดดูอามาทำเป็นหน้าบึ้ง จะทำยังไงล่ะกันดีละวะเขาจะได้รู้ว่าเราชอบเขาหนูไม่ได้ตั้งใจดำหนูไม่ได้ตั้งใจด
นะครับ
ำดำตามแม่
ต่อกล่องทีวีดิจิตอลนะครับต่อ โน้ตบุ๊กนะครับต่อ ซี ดี ดี วี ดี นะครับ มีช่องเสียบนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เอ วี นะครับ ยู เอส บี นะครับแล้วก็ หูฟังนะครับ ตัวเสียบหูฟัง สามจุดห้า นะครับ
รอบนี้คือรอบของแชมป์เจ้าสังเวียนนะครับเป็นการแจกเงินอีกหนึ่งล้านนะครับ
เป็นรุ่นยอดฮิตนะครับ A แปด นะครับภาพชัดแน่นอนนะครับ
กิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้านแชมป์เจ้าสังเวียน นัดที่สาม ชาเชิงเทรา
ชาเชิงเทราสู้ไม่ถอยเพื่อเงินล้านเย้
พิษณุโลก
นี่ครับรีโมทนะครับเราสามารถนะครับ ปรับ แสงสีเสียงนะครับได้ตามใจชอบนะครับ
พิษณุโลกจะมาเจอกันแล้วก็เป็นการเก็บคะแนนครั้งสุดท้าย
เปิดไฟชมจริงๆนะครับตอนนี้นะครับ
อยู่แล้วตอนนี้ก็คือจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
แข่งครบไปแล้ว
แข่งสองครั้งมีคะแนนหนึ่ง
ลองปิดไฟนะครับ
ครับผมซึ่งตอนนี้นะฮะฉะเชิงเทรา
ปิดไฟนะครับ
มีอยู่เก้าร้อยแปดสิบห้าคะแนนครับต้องการอีกประมาณสักเก้าร้อยห้าสิบ
ก็จะแซงเพชรบูรณ์
ตอนนี้ปิดไฟแล้วนะครับ
มีอยู่เก้าร้อยหกสิบแปดคะแนนต้องการอีกประมาณสักเก้าร้อยเจ็ดสิบ
ประมาณนั้น
เก้าร้อยห้าสิบหก เก้าร้อยคิดว่าเนี่ยค่ะน่าจะมาแน่งวดนี้นะคะ
คะแนนที่ได้ไปในฐานะที่ผมเป็นเจ้าชายแห่งวงการ commentator ผมบอกเลยนะครับว่าคะแนนห่างกันไม่มากที่สำคัญของฝากก็ห่างกันไม่มากด้วยนะครับ มีสิทธิ์ทั้งคู่
มีสิทธิ์ทั้งคู่นะ
ทั้งขี้เลยครับ ทั้งสามทีม
ทั้งสามทีมเลยนะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
มาก
ถ้าพูดภาษาฟุตบอลหรือว่ามวย ออกได้สามทางเลยเหมือนเอาเยอรมันอาร์เจนตินาฮอลแลนด์สามทีมมามาเจอกันหมดเนี่ยดูไม่ออกว่าใครจะเข้ารอบ
เปิดไฟ
ชนะนี้แต่ไปแพ้ทางอันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นงูกินหางก็ได้
งูอาจจะงู
หนูก็แสดงทัศนะอะไรไม่
ถ้าสีสีเยอะไปแล้วก็นะครับปรับลดที่รีโมทของเราเลยนะครับ
อาหารป่าเผื่อว่าเขาจะเอามาฝาก
อ๋ออาหารป่าต้องอาหารป่า
หมูไก่อะไรก็กินไปไปกินทำไมงู
อ่า
ได้
อ่ะเรามาดูเรื่องราวของเงาเสียงครับวันนี้อยากจะบอกว่าคลาสสิกมากครับ
โอ้ห่างหายไปนานเลยศิลปินท่านนี้นี่
ฟังกันตั้งแต่ ฟังกันตั้งแต่เราเป็นวัยรุ่นอ่ะเด็กๆเลยอ่ะ
ครับถ้าได้ยินเพลงนี้นี่ทุกคนจำได้อ๋อ
ต้องเคยฟังละ
เพลงนี้เองเด็กปั๊ม
อ่า เด็กปั๊มหอยจ้า
คอยจากอีสานลาให้
อ่า
นะครับนี่ก็
ปีเข้ามาอยู่กรุงศรี
จะมี รีโมทนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ให้แขกเราร้องสิพี่พี่จะซัดคนเดียวทั้งเพลงเลยเหรอ
อ๋อครับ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  ไม่ มันชอบไงมันชอบไง
อ๋อนี่ มันอยู่ในเรื่อง
ใช่ใช่
ไปพบเลยครับคุณสีเผือกคนด่านเกวียน
จ้า
วิธีใช้งานนะครับง่ายนะครับไม่ยุ่งยากนะครับตามรีโมทนะครับเปลี่ยนโหมดก็กดที่ซอสนะครับนี่ครับ อันนี้ก็เมนูนะครับ ก็ปรับตามใจชอบนะครับ ต่อกล่องทีวีดิจิตอลนะครับดูทีวีได้เลยนะครับดูบอลนะครับ
จาก
จอใหญ่ๆนะครับ
อีสานหลายปีข้าลงไปอยู่กรุงศรีวิไลเลิศฟ้าทำงานแลกกับเงินเลี้ยงชีวา
สร้างโรงหนังส่วนตัวที่บ้านนะครับ ความสวยคมชัดแน่นอนนะครับสำหรับ A8 นะครับ
บริการเติมพลังให้รถราคนเขาขานนามว่าเป็นเด็กปั๊มน้ำมัน ตื่นแต่เช้าเพราะกลัวไม่ทัน ถ้าตื่นสายเราพอรู้กัน
ครับ
ค่าแรงงานมันสำคัญจริงเออแต่ละปีก็มีทุกโอกาส
อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับก็จะมีนะครับ สาย เอ วีนะครับ ไปเชื่อมต่อด้านหลังเครื่องนะครับ
ความลำบาก ที่คอยต้องเจอ
แล้วก็ปลั๊กไฟนะครับ
เช้าจนดึกเงียบเย็นยิ่งเสือ
รีโมท รีโมทนะครับ
โอ้มันเนอ
แล้วก็
คอยมันง่วงนอน
สาย เอชดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็
กันแบบตุยละกับบ่แม่นสงครามย้อนค่อยบ่มีกะตัง
กระดาษเช็ดเลนส์นะครับ แล้วก็คู่มือนะครับวิธีการใช้งานต่างๆนะครับ
จับจ่ายคอยพร้อมชุดทำงานเด็กปั๊มมันและชุดนอนแอคคู่ทรงคู่ควงคู่เว้าวอนคอยยังบ่อ่อนสอนย้อนพ่ออีมัมยังโจร
นะครับ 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 แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ
ที่มีภัยมาสนใจเรา
นะครับ
ผู้อับเฉา
โอเคครับสำหรับหนึ่งชุดนะครับก็จะมี
เราต้องจำทนเจ็บตกใจจนจน
อันนี้นะครับ พร้อมใช้งานนะครับ
คนบักจริงมีรถเก๋งขี่ก็เข้าที่ดีดอก ค่อยคนบ้านนอกคือสิบอกลาแอบอิง ค่อยจึงต้องเฉยดูอยู่นิ่งเพราะจนทุกสิ่งเลยไม่สูงสิงกับใคร
ปิดไฟ ตอนนี้ก็มีแสงด้านนอกก็เข้ามาครับแต่ก็ ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะเราดูจอไม่ใหญ่มากนะครับ
โอ้ยลีลาการร้องนี่
ประมาณเจ็ดสิบนิ้วนะครับ
สุดยอด
หลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ย
ตัวนี้ครับสามารถขยายภาพได้ถึง
สวัสดีครับพี่
เขาจะไม่ขยับช่วงล่างเลยเหรอ
หนึ่งร้อยยี่สิบนิ้วนะครับ
เออ
อะไรนะ
อะไรนะ
เพลงนี้ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยฟังมาก่อนหลายๆคนร้องได้
โอ้ย กี่ปีนี่ยี่สิบสามสิบ
สามสิบผมว่า
ผมว่ามีเป็นสามสิบเนอะพี่นะ
ปีสองหก
อ๋อนะ
สามสิบเอ็ดปี
ตอนนี้พี่ยังยังคอนเสิร์ตยังไงอยู่ไหมพี่
อ่าตลอด
ยังทุกวันเลยใช่ไหมพี่
ไม่ถึงกับทุกวัน
นะครับสนใจติดต่อนะครับเพจ
เหรอต้องเว้นบ้างนะพี่นะถ้าทุกวันไม่ไหวแล้วเราอายุเยอะแล้วพี่
เอเค Projector นะครับศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ นะครับ
คอนเสิร์ตสิ
หรือทาง ไอบี นะครับ ขอบคุณครับแล้วพบกันคลิปต่อไป
แต่วันละครั้งพอใช่ไหม